สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานบรรยากาศนะครับของงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 37 ที่บูธรถยนต์ Mercedes-Benz ครับ จริงๆ แล้วสำหรับผลกระทบจากเรื่องของโควิด -19 เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะได้รับผลกระทบกันทุกวงการแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นวงการรถยนต์วงการสื่อสารมวลชนเองนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องปรับก็คือแน่ละสิ่งที่เราปรับอันดับแรกคือเราต้องปรับพฤติกรรมของเราก่อน เพราะว่า จะเห็นว่าปีนี้มีงานโชว์รถขนาดใหญ่เลยเนี่ยสองงานด้วยกันซึ่ง Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยก็เว้นไปหนึ่งงานและในช่วงโควิดนะครับเพราะว่าโดยนโยบายของบริษัทเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพอนามัยของพนักงานเองของคู่ค้าของเราก็คือผู้จำหน่ายเป็นทางการ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคุณลูกค้าด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยต้องทิ้งเวลานานมากแหละกว่าจะตัดสินใจกลับมาเข้าร่วมงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับในส่วนอื่นๆที่เราทำกิจกรรมก็คือในเมื่อ รูปแบบของชีวิตมันเปลี่ยนไปเนี่ย Mercedes-Benz เองเนี่ยมีการเปิดตัวรถยนต์ที่เป็น digital launch เนี่ยหลายรุ่นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น C-Class ในรุ่น C300e นะครับที่เป็นรุ่น AMG Sport นะครับก็มีการเปิดตัวในแบบดิจิตอลเชื่อว่านี่น่าจะเป็น ทางออกหรือเป็นแนวนโยบายที่เราคงจะต้องบริหารไปควบคู่กับสถานการณ์โควิด -19 สำหรับไฮไลท์ในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 37 นะครับ งานจบไปวันที่ 13 ธันวา แต่ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีงานที่เราเรียกว่า Star Fest 2020 นะครับ The Greatest Offer ซึ่งเป็นงานที่เราจัดที่ผู้จำหน่ายเป็นทางการหรือที่ดีลเลอร์นั่นแหละ ทั่วประเทศนะครับ ทุกสาขาไปได้หมดเลย แวะไปชมยนตกรรมของเรา ส่วนไฮไลท์เด็ด ๆ เลยสำหรับงานนี้เนี่ยที่แฟน Mercedes-Benz พลาดไม่ได้ก็คือในรุ่นของ The New GLA 200 AMG Dynamic นะครับแล้วก็ A200 ถามว่ามันน่าตื่นเต้นยังไงก็เพราะทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศ จึงกลับมาเป็นการทำราคา Mercedes-Benz ต่ำกว่า 2 ล้านบาทเป็นครั้งแรกนะครับในรุ่น A200 Progressive ในขณะที่ A200 AMG Dynamic เนี่ยนะครับเราเคยนำเข้ามาในลักษณะรูปแบบของ CBU คือ Complete Build Up Unit คือนำเข้ามาทั้งคันเนี่ยราคาขายอยู่ที่เกือบ2ล้าน5ณวันนี้เราสามารถทำราคาให้เรียกว่า convince คุณได้ในราคา2,150,000 บาท ส่วนน้องใหม่เลยในกลุ่ม Compact SUV เจ้า GLA เนี่ยก็มาที่ราคา 2,390,000 แต่หลายคนเนี่ยแอบจะนินทาว่ารถพอประกอบในประเทศไทยแล้วเนี่ยมีการถอดออปชันอะไรออกไปเยอะหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าฟีเจอร์ของรถที่พูดมา 3 รุ่นเนี่ยนะครับระบบอำนวยความสะดวกหรือความปลอดภัยเนี่ยมีเทียบเท่ารถรุ่นพี่ๆอย่าง E-Class เลย เพราะฉะนั้นอยากให้คุณเนี่ยได้ลองแวะมาชมนะครับที่ผู้จำหน่ายเป็นทางการทั่วประเทศเลยครับ ในส่วนหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือเจ้ารถที่เราเรียกกันว่า EQ Power หรือที่คนทั่วไปเนี่ยแล้วเขาจะเรียกกันว่ารถยนต์ Plug-in Hybrid ก็คือเป็นการทำงานผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์สันดาปในเครื่องยนต์ปกติเนี่ยนะครับกับมอเตอร์ไฟฟ้า ถามว่ามันช่วยยังไงก็คือ ลูกค้าสามารถเลือกใช้โหมดการขับขี่ได้คือคุณสามารถขับขี่เป็นไฟฟ้าเหมือนรถไฟฟ้าเลยก็ได้นะครับในระยะทางที่เขาแจ้งไว้บอกไว้ สิ่งหนึ่งที่เบนซ์เน้นก็คือเราต้องการที่จะ ทำให้เทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันหมุนไปได้ในประเทศของเรา เพราะฉะนั้นเบนซ์จึงมีโครงการที่เราเรียกกันว่า Charge to Change นะครับเป็นโครงการรณรงค์ให้ผู้ใช้รถ Plug-in Hybrid หรือใช้รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ชาร์จรถของคุณให้เต็มที่ แล้วคุณจะได้ใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพหรือเต็มประสิทธิภาพ นอกนั้นนี่ยังจะช่วยลดในเรื่องปัญหาของฝุ่น PM 2.5 ด้วย โดย Mercedes-Benz เนี่ยได้ทำการ donate นะครับไอ้เจ้า wall box หรือที่ชาร์จเนี่ยนะครับให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนหรือภาครัฐเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอาไปให้ชาร์จ โดยที่ชาร์จนี่ชาร์จเฉพาะรถเบนซ์เหรอไม่นะครับเรารณรงค์ให้ที่ชาร์จของเราเนี่ยเป็นที่ชาร์จสาธารณะ ไม่ว่าคุณจะใช้รถยี่ห้ออะไรเนี่ยสามารถชาร์จกับที่ชาร์จของเราได้หมด เพราะฉะนั้นผมว่ารถ Plug-in Hybrid น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับสำหรับเทคโนโลยีที่จะใช้ให้ความสะดวกสบายกับคุณครับ สำหรับโปรโมชั่นของรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ เอาเป็นว่าง่ายๆเลย ถ้าคุณออกรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับ ในรุ่นที่ร่วมรายการแล้วออกรถภายในปีนี้นะครับ มีสิทธิ์รับ iPhone 12 กันทุกคันเลยนะครับ ในรุ่นที่ร่วมรายการนะครับ ส่วนอีกโปรโมชั่นหนึ่งซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Mercedes-Benz Leasing ประเทศไทยก็คือ มีสิทธิ์ลุ้นจับฉลากได้รางวัลทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทนะครับ 3 รางวัลด้วยกัน ในรถที่จดทะเบียนทำสัญญากับ Mercedes-Benz Leasing ภายใน 31 ธันวานะครับ ยังไงก็อยากจะเชิญชวนให้แวะไปชมรถยนต์ Mercedes-Benz ที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศครับ